ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาเป็นไกด์ให้กับเพื่อนๆผู้เล่นมือใหม่รวมไปถึงมือเก่าด้วยเช่นกันนะครับวิธีการฟาร์มเหรียญและ EXP อย่างไรให้ดีที่สุดพร้อมกับเยอะที่สุดด้วยเช่นกันนะครับผมก่อนอื่นเลยขอขอบคุณข้อมูลจากช่องอชิระด้วยนะครับพอดีว่าผมเปิดไปเจอมาใน Discord นะครับผมเพื่อนๆผู้พัฒนาเขาเอาไปแปะเอาไว้นะครับผมแล้วก็เข้าไปตรวจสอบมาปรากฏว่าเฮ้ยลองทำตามดูมัน work จริงๆนะครับผมบวกกับข้อมูลที่ผมหามาจากตัวเองอีกนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆข้อมูลเนี่ยอาจจะไม่เหมือนเขาเป๊ะๆนะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าข้อมูลที่ได้กับที่เราไปลองเองจริงๆเนี่ยมันมีปัจจัยอื่นๆอีกนะครับผมหลักๆเลยคือเรื่องของ unit นั่นเองครับผม unit แต่ละคนเนี่ยมีไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นข้อมูลถ้าจะออกมาให้ตรงกันเป๊ะๆเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะครับเพื่อนๆเรามาเริ่มกันที่แผนที่แรกกันก่อนนะครับนั่นก็คือ Village ครับสำหรับแผนที่นี้นะครับโหมดที่ฟาร์มดีที่สุดนั่นก็คือ Easy กับ Medium นะครับผมโหมด Easy เนี่ยเพื่อนๆจะได้รับเหรียญอยู่ที่150ครับ EXP 7,850 และเวลาที่ทำได้อยู่ที่ 4 นาทีนะครับถัดมาเป็น Medium ครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะได้รับเหรียญจากโหมด Medium 300 EXP 18,650 ครับและเวลาที่ทำได้อยู่ที่ 8 นาที 30 วิถึง 10 นาทีนะครับผมมันขึ้นอยู่กับ unit ที่เราใช้ด้วย 1 ครับ 2 รูปแบบการวางนะครับผมอันนี้เป็น 2 ปัจจัยหลักๆเลยในส่วนของเวลาเนี่ยครับมันขึ้นอยู่กับ 2 อย่างนี้นะครับผมแต่โหมด Hard กับโหมด Nightmare ไม่แนะนำเลยนะครับผมเพราะว่าโหมด Hard นั้นใช้เวลาเยอะมากๆนะครับผมรวมไปถึงโหมด Nightmare ก็เช่นกันนะครับใช้เวลาเยอะแต่ให้ค่าตอบแทนน้อยนั่นเองนะครับผมโอเคเราไปดูด่านถัดไปกันบ้างนะครับด่านถัดมาคือเบแมลินครับแผนที่เบมารีนโหมดที่ฟาร์มได้ดีที่สุดนั่นก็คือโหมด Hard ครับเราจะได้รับเหรียญอยู่ที่720ครับ EXP 147,500 และเวลาที่ทำได้ 13 นาทีเป็นต้นไปนะครับส่วนโหมดอื่นๆไม่แนะนำนะครับผมเนื่องจากว่ามันไม่คุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืม auto skip แล้วก็ speed คูณ 2 ด้วยนะครับผมแนะนำอย่างหนึ่งครับถ้าเพื่อนๆมี unit ที่ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีนะครับผมถ้า unit เราไหวนะให้วางไว้ตั้งแต่หน้าปากทางที่มอนออกมาเลยตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับผมมันจะทำให้เวลาที่จบเกมเนี่ยออกมาได้ดีมากๆนะครับลองมาดูโหมดอื่นๆในแผนที่นี้กันบ้างนะครับผมว่าได้รับเหรียญเท่าไหร่ EXP เท่าไหร่นะครับ Easy ครับเราจะได้รับเหรียญ180นะครับ EXP 45,000 ครับและเวลาที่ทำได้อยู่ที่ 4 นาทีนะครับถัดมาเป็น Medium นะครับจะได้รับเหรียญ360ครับ EXP 96,000 ครับและเวลาที่ทำได้อยู่ที่ 9 นาทีถึง 10 นาทีนะครับสุดท้ายคือโหมด Nightmare ครับได้รับเหรียญ 1,080 EXP 185,000 ครับ แต่เวลาที่ทำได้ 28 นาทีเป็นต้นไป ซึ่งใช้เวลานานที่สุดเลยนะครับผมแต่ได้รับเหรียญกับ EXP น้อยมากครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นห้ามเล่น Nightmare เป็นอันขาดนะครับสำหรับแผนที่นี้นะ ถัดมาเป็นแผนที่ Underworld นะครับผมโหมด Easy เราจะได้รับเหรียญ 210 ครับ EXP 228,500 ครับ และเวลาที่ทำได้ 5 นาทีเป็นต้นไปนะครับ ถัดมาเป็น Medium ครับ ได้รับเหรียญ 420 ครับ EXP 545,000 ครับ และเวลาที่ทำได้อยู่ที่ 9 นาทีเป็นต้นไปครับ ถัดมาเป็น Hard ครับ ได้รับเหรียญ 840 EXP 838,500 ครับ เวลาที่ทำได้ 13 นาทีเป็นต้นไปครับ ถัดมาเป็นโหมดสุดท้ายครับ Nightmare ได้รับเหรียญ 1,260 ครับ EXP อยู่ที่ 1,050,000 นะครับเพื่อนๆ เวลาที่ทำได้ 15 นาที 30 วิเป็นต้นไปนะครับ แต่ถ้าเราไม่มี unit OP เลยแม้จะมี Godly นะครับ จากประสบการณ์ของผมเท่าที่ลองมานะ โหมด Nightmare เนี่ยใช้เวลา 30 นาที up นะครับผม แต่โหมด Nightmare ในแผนที่นี้จะเป็นโหมดที่ฟาร์มได้ดีที่สุด ถ้าหากเรามี unit ที่ OP รวมไปถึงรูปแบบการเล่นที่ดีด้วยนะครับผมเวลาที่ได้จะออกมาประมาณ 15 นาที 30 วิ 16 นาทีประมาณนี้ครับ ถัดมาเป็น Death Valley Map ครับผมสำหรับแผนที่นี้นะครับในโหมด Easy เพื่อนๆจะได้รับเหรียญอยู่ที่ 240 ครับ EXP 630,000 ครับ เวลาที่ได้ 11 นาทีเป็นต้นไปครับ ถัดมาเป็น Medium ครับ Medium Mode เพื่อนๆจะได้รับเหรียญอยู่ที่ 480 ครับ EXP 1,500,000 ครับ และเวลาที่ทำได้ 14 นาทีเป็นต้นไปครับ ถัดมาเป็นโหมด Hard ครับ เราจะได้รับเหรียญอยู่ที่ 960 ครับ EXP 2,300,000 นะครับ เวลาที่ทำได้ 23 นาทีเป็นต้นไปครับ ถัดมาเป็นโหมด Nightmare ครับผม โหมด Nightmare เราจะได้รับเหรียญอยู่ที่ 1,440 ครับ EXP 2,900,000 นะครับ และเวลาที่ได้อยู่ที่ 25 นาที 30 วินาทีเป็นต้นไปครับเพื่อนๆสำหรับแผนที่นี้ Death Valley นะครับผมมันขึ้นอยู่กับเราเลยว่าเราจะฟาร์มเหรียญหรือ EXP นะครับผมถ้าเพื่อนๆตัดสินใจที่จะฟาร์มเหรียญผมแนะนำให้เป็นโหมด Hard นะครับแต่ถ้าเราจะฟาร์ม EXP ในแผนที่นี้แนะนำให้เป็นโหมด Nightmare นะครับผมเพราะว่าเวลาห่างกัน 2 นาทีกว่าเนี่ย 2 นาทีนิดๆเนี่ยนะครับผมได้รับเหรียญกับ EXP ที่แตกต่างกันแบบสิ้นเชิงนะครับในแผนที่นี้นะผมค่อนข้างชอบแบบนี้ตรงนี้แหละนะครับผมมันมีความซับซ้อนนะครับเพื่อนๆโหมด Hard กับ Nightmare ก็จะเป็นโหมดที่ฟาร์มได้ดีที่สุดในแผนที่นี้ครับ ถัดมาเป็นด่านสุดท้าย Kingdom นะครับผมในโหมด Easy Kingdom เราจะได้รับเหรียญอยู่ที่ 270 ครับ EXP 1,250,000 ครับ และเวลาที่ทำได้จะอยู่ที่ 4 นาที 30 วิเป็นต้นไปครับ ถัดมาเป็น Medium ครับ เราจะได้รับเหรียญอยู่ที่ 140 ครับ EXP 2,950,000 นะครับ เวลาที่ทำได้ 9 นาทีเป็นต้นไปครับ ถัดมาเป็นโหมด Hard ครับ เราจะได้รับเหรียญอยู่ที่ 1,080 ครับ EXP 4,500,000 ครับ และเวลาที่ทำได้ 13 นาที 30 วิเป็นต้นไปครับ ถัดมาเป็นโหมด Nightmare ครับ เราจะได้รับเหรียญอยู่ที่ 1,620 ครับ EXP 5,650,000 ครับ และเวลาที่ทำได้จะอยู่ที่ 16 นาทีเป็นต้นไปครับสำหรับแผนที่นี้นะครับ Kingdom เนี่ยเพื่อนๆ โหมดที่ฟาร์มได้ดีที่สุดนั่นก็คือโหมด Nightmare นะครับผมเราจะได้รับทั้งเหรียญและ EXP พร้อมกับเวลาที่คุ้มค่าที่สุดแล้วในแผนที่นี้ครับ ถัดมาเป็นด่านสุดท้ายครับสำหรับแผนที่นี้โหมดที่ฟาร์มได้ดีที่สุดนั่นก็คือยังไม่เปิดครับผมเพื่อนๆผมคิดว่าน่าจะเป็นอีเวนต์นะในส่วนของตรงนี้นะครับผมถ้าอีเวนต์เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่า EXP จะพอๆกับ map ปกติทั่วไปไหมนะครับผมแต่ในส่วนของ Survival ตรงนี้ไม่แนะนำให้ฟาร์ม EXP นะครับผมจากเท่าที่ผมลองดูรวมไปถึงเงินด้วย ผมว่าฟาร์มในด่านปกติเนี่ยโอเคกว่านะครับผมเพราะว่า rate ในการ drop ของเนี่ยมัน drop น้อยมากนะครับผมของที่ใช้ในการ craft เนี่ยไม่ค่อยคุ้มค่าครับนานๆทีจะตกทีนึงครับตรงนี้เพราะฉะนั้นห้ามฟาร์มนะครับผมเพื่อนๆถ้าจะฟาร์มไปฟาร์มในโหมดปกติทั่วไปในส่วนของ Survival เนี่ยผมมองว่า AFK โอเคกว่านะครับผมถ้าหากว่าเราไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับจะมาวางตัวละครทิ้งไว้อัปเกรด max แล้วไปทำอย่างอื่นเนี่ยโอเคแบบนี้ได้นะครับแต่ถ้าจะมานั่งฟาร์มแบบจริงๆจังๆเนี่ยไปฟาร์มโหมดที่ผมบอกก่อนหน้านี้แต่ละอันโอเคกว่านะครับผมโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมวิธีการฟาร์มเหรียญและ EXP ก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับผมทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างอย่าลืมพูดคุยกันได้ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับและก่อนจะจากกันไปผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ